สวัสดีค่ะทุกทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel kratibnoi trendytarot นะคะ channel ที่ดีเอ่อขอโทษค่ะ channel ดีๆที่มีเรื่องไพ่ยิปซีมาฝากนะคะเอ่อล่ะค่ะคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิป เจ็ดสิบแปด ใบคนรักเก่าจะกลับมาหรือเปล่านะคะคราวนี้นะคะก็จะเป็นไพ่ราชินีถ้วยนะคะซึ่งเอกสารที่ใช้ประกอบในการบรรยายก็จะเป็นไพ่ชุดโรแมนติกทารอตนะคะเอ่อมาดูหน้าตากันราชินีถ้วยออกจะสวยนะคะดูน่าจะแบบดูอืมก็สวยนะแต่ดูร้ายๆนิดนึงไหมดูไม่ค่อยหวานดูไม่ค่อยเก็บตัวเท่าไหร่ปกติธรรมดาพี่กระติ๊บจะเห็นไพ่ราชินีไม้ค่อนข้างจะเก็บตัวนะคะแล้วก็ดูแบบหวานๆดูสไตล์เรียบร้อยเรียบร้อยอะไรประมาณนั้นเอาละค่ะเราก็มาเข้าเรื่องกันนะคะสำหรับเจ็ดสิบแปดใบคนรักเก่าจะกลับมาหรือเปล่าแล้วได้ไพ่ราชินีไม้เนี่ยก็ต้องบอกอย่างนี้เลยว่าถ้าเราได้ไพ่ราชินีไม้นะคะในความหมายของการได้ไพ่ราชินีไม้ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยเอ่อแต่งงานกันแล้วแล้วก็มีปัญหากันแล้วก็เลิกลากันจะแต่งงานกันหรือว่าเป็นแฟนกันแล้วเลิกลากันเนี่ยไพ่ใบนี้มันจะแปลว่าต่างคนต่างอยู่ละบ้านใครบ้านมันดังนั้นถามว่าเขาจะกลับมาไหมเอาเป็นว่าณช่วงเวลาที่น้องๆมาถามเนี่ยหรือน้องๆเปิดไพ่ได้ยังไม่กลับเหมือนกับอยู่นิ่งๆก่อนรอให้อารมณ์ความรู้สึกต่างๆมันดีขึ้นหรือว่าตกผลึกได้แล้วว่าเออฉันจะเอายังไงดีกับความสัมพันธ์ตรงนี้น่ะจึงจะทำให้แบบสรุปได้ว่ามันจะไปต่อหรือมันจะหยุดนิ่งหน้าไพ่ในลักษณะของไพ่ราชินีถ้วยเนี่ยคือต้องบอกเลยว่าไพ่บุคคลเนี่ยอ่านยากทั้งหมดไพ่บุคคลอ่านยากทั้งหมดมันไม่ง่ายเลยในช่วงตอนค้นคว้าแรกๆนี่ก็หืดขึ้นคออยู่เหมือนกันนะคะซึ่งก็ก่อนหน้านี้ก็พูดไปถึงราชินีไม้ในเซตเอ่อแก้ไขปัญหางานคือมันหายากตรงนี้ก็มาหาเจอว่าโอเคนะก็จะเป็นไพ่ในลักษณะของการเก็บตัวอารมณ์ลุ่มลึกอะไรอย่างเงี้ยคือดังนั้นต้องทราบไว้ว่าถ้าเกิดว่าถามว่าคนรักเก่าจะกลับมาหรือเปล่าณช่วงเวลาที่ถามยังไม่กลับ บางคนบอกไม่กลับกี่เดือนล่ะดูง่ายๆให้ดูเดือนที่เป็นธาตุน้ำเดี๋ยวบางคนก็บอกแล้วไพ่ธาตุน้ำเอ่อเดือนเดือนธาตุน้ำเดือนอะไรล่ะก็มีเดือนมีนาคมกรกฎาคมแล้วก็พฤศจิกายนอย่างสมมุติว่าเอ่อเราดูตอนเนี้ยตอนนี้คลิปที่อัดเนี่ยเป็นเดือนพฤษภาใช่ไหมคะเราก็จะสามารถทำนายได้ว่าถ้าเกิดเขาจะกลับมาเนี่ยไม่ควรเกินเดือนกรกฎาคมคือเดือนที่เป็นธาตุน้ำถ้าเกิดเลยปุ๊บเนี่ยอาจจะทำใจนิดนึงว่ามันนานไปละมันอาจจะห่างหายไปอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าโอกาสค่อนข้างยากแต่ถ้าเกิดกลับหัวแต่ถ้าเกิดว่าไพ่ราชินีถ้วยเนี่ยหัวกลับถามว่าคนรักเก่าจะกลับมาหรือเปล่าจริงๆแล้วนะคะต้องบอกว่ามันจะมีความไม่แน่นอนในเรื่องของอารมณ์อะถามว่าเราถามว่าพี่กระติ๊บแนะนำว่าแบบอืมสมควรเอากลับมาไหม ถ้าเกิดแบบนี้นะ เอากลับมาเราทุกข์ใจมากกว่า ทดสอบ ทดสอบอารมณ์เราก็เก่งเป็นที่หนึ่ง เวียงวีนเราก็เก่งเป็นที่หนึ่ง แล้วก็ จะมีอยู่อย่างหนึ่งซึ่งในการคบหากันคนส่วนใหญ่จะรับไม่ได้ก็คือเขาถูกหมดแล้วเราผิดหมดเลย ดังนั้นนะคะ ถ้าถามว่าเขาจะกลับมาไหม และถ้าเกิดน้องๆน้องๆได้ทำการดูไพ่แบบสไตล์ที่พี่กระติ๊บสอนก็คือเอ่อมีไพ่หัวกลับด้วย แล้วบังเอิญในนี้ได้หัวกลับหาใหม่เลยจ้ะ อย่ากลับไปเอาของเก่า อย่างน้อยเราก็รู้กันแล้วว่าเราเลิกกันเพราะอะไร เลิกกันเพราะนิสัยเขาหรือความเจ้าชู้หรืออะไรก็แล้วแต่ คือดังนั้นเนี่ย ถ้าเราเลิกกันเพราะยังรักกันอยู่อะมันก็อีกเรื่องนึง แต่ถ้าเราเลิกกันเพราะนิสัยเขาเนี่ยหาใหม่ค่ะ อย่าคิดว่าแบบเออไปหาคนใหม่แล้วมันต้องปรับตัวสู้เอาคนเก่าดีกว่า คนเก่าเรื่องมันก็จะจบแบบเดิม เป็นเพราะมันเป็นนิยายเล่มนึงที่เราอ่านจบไปแล้วไงคะ คือดังนั้นเนี่ยถ้าได้ไพ่ราชินีถ้วยหัวกลับ แนะนำว่าควรอยู่ห่างๆหาคนใหม่ดีกว่า แต่ถ้ามันหัวตั้งนะคะ ก็ให้เวลาเขานิดนึง แล้วก็ให้เวลาตัวเองด้วยว่าช่วงระยะเวลาที่เราต่างคนต่างอยู่อ่ะ ก็ไตร่ตรองนิดนึงว่า ในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยอยากคบหรือไม่อยากคบนะคะ เอาละค่ะก็จบแล้วนะคะสำหรับ เจ็ดสิบแปด ใบคนรักเก่าจะกลับมาหรือเปล่า สำหรับน้องๆที่ชอบคลิปในเรื่องเกี่ยวกับการสอนไพ่นะคะ การให้ความหมายไพ่ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตาม kratibnoi trendytarot ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ